เมื่อชาวไทยพวนจากเมืองเวียงจันทร์ย้ายถิ่นฐานมายังแถบลุ่มน้ำปราจีนบุรีเมื่อคราวต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ก่อกำเนิดเป็นบ้านดงกระทงยาม ชุมชนที่มีประเพณีและวัฒนธรรมอันโดดเด่นไม่เหมือนใคร ประชากรส่วนใหญ่ในบ้านดงกระทงยามยังคงมีเชื้อสายชาวไทยพวนที่มีเอกลักษณ์สำคัญอยู่สามอย่างคือ อักษรพวนจะเห็นได้จากคัมภีร์ใบลาน ภาษาพวนที่ปัจจุบันยังพูดกันในหมู่คนเฒ่าคนแก่ และประเพณีที่ชาวพวนยังคงรักษาและปฏิบัติกันทุกปี เช่นประเพณีบุญข้าวหลาม ภายในหมู่บ้านมีพิพิธภัณฑ์ไทยพวนที่เก็บรักษาวัตถุจำพวกข้าวของเครื่องใช้สมัยก่อนของชาวบ้านในชุมชน โบราณวัตถุที่เป็นหลักฐานสำคัญคือ พระพุทธรูปจำนวนสามองค์ ที่เล่าสืบกันมาว่าได้อัญเชิญมาจากเวียงจันทร์และมีเครื่องแต่งกายชาวไทยพวนให้นักท่องเที่ยวได้ทดลองใส่อีกด้วย บ้านดงกระทงยามยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งการทำตะกร้อตะแกรงสารพัดรูปแบบ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น สามารถส่งออกไปยังญี่ปุ่นไต้หวัน และได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ระดับประเทศอีกด้วย ด้วยมรดกทางวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ทางชุมชนจึงจัดตั้งบ้านดงโฮมสเตย์ซึ่งติดอันดับ ห้า โฮมสเตย์ที่ดีที่สุดในประเทศไทย นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตที่ผูกพันกับท้องไร่ท้องนา บรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย หากใครที่ต้องการสัมผัสประเพณีและวัฒนธรรมที่สวยงาม การแวะเข้ามาท่องเที่ยวที่บ้านดงกระทงยาม ก็เสมือนได้ย้อนเวลากลับสู่อดีตที่ยังคงหายใจ และรอให้ทุกคนได้เข้ามาเพื่อค้นหาอัตลักษณ์ที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยั่งยืน บ้านดงกระทงยาม ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หลังสัมผัสวัฒนธรรมไทยพวนที่บ้านดงกระทงยามแล้ว แนะนำให้เดินทางไปหาของกินอร่อยๆที่ตลาดน้ำวัดวังชัน ที่ห่างออกไปเพียง สิบ นาทีเท่านั้น และสักการะอนุสาวรีย์ลายพระหัตถ์รัชกาลที่ ห้า ใช้เวลาเดินทางเพียง สิบห้า นาที